การปราบปรามยาเสพติดนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในวาระแห่งชาติของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับตำรวจภูธรภาค 5 แถลงจับขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดด้วยการดัดแปลงรถตู้ซุกซ่อนไอซ์จำนวน 602 กิโลกรัมจับผู้ต้องหาได้ 8 รายครับ ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจโทกฤษฐาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 5 ร่วมแถลงข่าวการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญรวมของกลางยาไอซ์จำนวน602 กิโลกรัมนะครับรถยนต์ 7 คันและครั้งนี้มีผู้ต้องหาถึง 8 รายด้วยกันครับ
สำหรับการจับกุมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้สกัดจับผู้ต้องหา 3 คนรถยนต์ 2 คันพร้อมยาไอซ์จำนวน 150 กิโลกรัมในจังหวัดเชียงรายค่ะและสืบทราบว่ามีเครือข่ายลอบขนยาเสพติดพร้อมกันไปตามเส้นทางอื่นจึงขยายผลและพบว่ามีรถตู้จำนวน 5 คันออกจากจังหวัดเชียงรายจึงได้นำกำลังออกติดตามและสามารถสกัดจับได้ทั้ง 5 คันค่ะโดยมีผู้ต้องหา 5 คนรถยนต์นำทาง 2 คันรถยนต์ตู้ดัดแปลงซุกซ่อนยาเสพติด 3 คันในจังหวัดแพร่และจังหวัดเชียงรายรถยนต์ตู้คันที่ 1 ซุกซ่อนไอซ์ 150 กิโลกรัมรถยนต์ตู้คันที่ 2 ซุกซ่อนไอซ์ 150 กิโลกรัมรถยนต์ตู้คันที่ 3 ซุกซ่อนไอซ์ 152 กิโลกรัมรวมยาเสพติดชนิดไอซ์ทั้งสิ้นจำนวน 452 กิโลกรัมและขยายผลการจับกุมผู้ต้องหา 3 คนรถยนต์ 2 คันไอซ์อีก 150 กิโลกรัมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซึ่งดัดแปลงพื้นกระบะท้ายรถยนต์บรรทุกเป็นที่ซุกซ่อนยาเสพติดรวมจับกุมผู้ต้องหา 8 คนค่ะรถยนต์อีก 7 คันไอซ์รวมทั้งหมด 602 กิโลกรัม
ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เปิดเผยนะครับว่าเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายใหญ่มีผู้บงการเป็นสองสามีภรรยาคนไทยเป็นคนบงการครับการส่งยาจะจัดส่งแบบกระจายตามเส้นทางสายรองจากเชียงรายสู่พื้นที่ภาคกลางของประเทศจากนี้จะขยายผลไปยังผู้บงการผู้รับซื้อที่เกี่ยวข้องเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นขบวนการจริงๆรถตู้หลายคันผู้ต้องหาหลายคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำกันเป็นกระบวนการมากเลยนะคะถ้าหากว่าเข้าเขตพื้นที่ชั้นในของประเทศไทยเนี่ยจะส่งผลเสียมากขนาดไหนค่ะ
ครับ ครับ